วันที่ 17 มีนาคม 2565 เวลา 14 นาฬิกาที่สถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา นายถาวรศรีอรัญหรือแดงอยุธยา รองผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวภูมิภาคสำนักข่าวเจาะเกราะนิวส์และสำนักข่าว THAI NEWS RECORD ได้พานางสาวเมตตา รามภาพอายุ 25 ปี ชาวตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าแจ้งความต่อร้อยตำรวจเอกวิรุณกิจตันเจริญ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาเพื่อดำเนินคดีกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้โทรศัพท์มาหลอกจนเกิดมูลค่าความเสียหายรวมกว่า 2,000 บาท กรณีดังกล่าวสืบเนื่องจากที่ผู้เสียหายคือนางสาวเมตตา รามภาพได้ถูกมิจฉาชีพโทรศัพท์มาหลอกลวงโดยปลอมตัวอ้างเป็นพนักงานไปรษณีย์และเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อตามคำกล่าวอ้างจนยอมโอนเงินไป 2,000 กว่าบาทหลังจากนั้นเรื่องราวต่างๆยังไม่จบทำให้รู้สึกสังหรณ์ใจจึงเดินทางมาปรึกษานายถาวรศรีอรัญหรือแดงอยุธยาสื่อมวลชนอาวุโสในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อจะได้ร่วมกันขุดรากถอนโคนกลุ่มมิจฉาชีพดังกล่าวหลังปรึกษาหาข้อมูลเรียบร้อยจึงได้ร่วมเดินทางมาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนด้วยกันนางสาวเมตตารามภาพผู้เสียหายได้กล่าวว่าเหตุการณ์ดังข้างต้นเกิดเมื่อวันที่ 17 มีนาคมเวลาประมาณ 8 นาฬิกาที่ผ่านมาตนเองได้ไปทำธุระอยู่ที่บ้านเลขที่ 5 หมู่ 12 ตำบลปากกระดาน อำเภอพระนครศรีอยุธยาก่อนที่จะมีผู้ใช้โทรศัพท์หมายเลข 063-214-2161 บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์จังหวัดสุรินทร์พร้อมแจ้งว่าได้ตรวจสอบพบว่ามีบุคคลอื่นนำเอาชื่อของตนเองนั้นไปใช้ในการส่งพัสดุที่ผิดกฎหมายให้กับนายสุสานแซ่หลิวที่ประเทศจีนซึ่งภายในพัสดุพบพาสปอร์ตจำนวน 15 เล่มบัตร ATM จำนวน 10 ใบสมุดบัญชีธนาคารจำนวน 5 เล่มถูกซุกซ่อนอยู่ในเสื้อผ้าจำนวน 10 ชุดซึ่งตนเองก็เกิดความตกใจเพราะไม่เคยส่งพัสดุไปยังต่างประเทศและไม่เคยรู้จักกับนายสุสานแซ่หลิวแต่อย่างใดจึงได้ทำการปฏิเสธไปขณะเดียวกันคนร้ายที่อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้แนะนำให้ตนเองแจ้งความโดยทำการโอนสายไปยังคนร้ายอีกคนซึ่งอ้างตัวว่าเป็นตำรวจและพูดโน้มน้าวให้ตนเองเพิ่มเป็นเพื่อนทางแอปพลิเคชันไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลต่างๆหลังจากนั้นคนร้ายที่อ้างว่าเป็นตำรวจได้ใช้กลอุบายหลอกถามข้อมูลส่วนตัวของตนเองหลายอย่างคล้ายทำการสอบสวนก่อนจะบอกให้ตนเองโอนเงินเพื่อไปตรวจสอบหากตรวจสอบเสร็จจะโอนเงินคืนตนเองหลงเชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงจึงโอนเงินไปทั้งหมด2รอบรอบแรกได้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ 148058535 ชื่อบัญชี นางสุวรรณสายบุตรเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาท ในเวลา 9:15 น.ส่วนรอบที่ 2 ได้โอนเงินไปอีก 600 บาท ในเวลา 9:20 น.ในวันเดียวกัน หลังตนเองโอนเงินดังกล่าวไปแล้ว ต่อมาปรากฏว่าคนร้ายได้บอกให้โอนเงินจำนวนเพิ่มไปอีก 30,000 บาท ตนเองจึงได้บอกกับคนร้ายไปว่า ตนเองนั้นเป็นเพียงนักศึกษาไม่มีเงินจำนวนดังกล่าว จากนั้นคนร้ายอ้างว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับหัวหน้าก่อน แล้วได้ตัดสายไป ซึ่งต่อมาตนเองพยายามติดต่อคนร้าย แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ จึงรู้ตัวว่าโดนหลอกและได้รับความเสียหาย ตนเองเป็นแค่นักศึกษา และไม่เคยพบกับเหตุการณ์ดังกล่าว จึงเข้าปรึกษากับนายถาวรศรีอรัญผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเพื่อเดินทางมาสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาด้วยกัน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งในการดำเนินคดีกับนางสุวรรณสายบุตรและบุคคลที่เกี่ยวข้องในข้อหาฉ้อโกงพร้อมเตรียมออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหามาสอบสวนดำเนินคดีต่อไป ด้านนายถาวรศรีอรัญรองผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวภูมิภาคสำนักข่าวเจาะเกราะนิวส์สำนักข่าวไทยนิวส์เรคคอร์ดกล่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะเห็นได้ว่ามิจฉาชีพมีการพัฒนารูปแบบการหลอกลวงไปเรื่อยๆและมีการทำงานเป็นทีมโยนสายให้อีกคนหนึ่งมารับช่วงหลอกลวงทำให้ผู้เสียหายเกิดความหลงเชื่อตนเองในฐานะสื่อมวลชนจึงอยากเตือนพี่น้องคนไทยทุกคนว่าในช่วงที่เกิดการระบาดอย่างหนักของกลุ่มมิจฉาชีพ call center รวมถึงมิจฉาชีพอื่นๆหากเกิดความสงสัยในข้อความและมั่นใจว่าตนเองไม่ได้กระทำการใดๆตามที่มิจฉาชีพได้กล่าวอ้างให้คาดการไว้ก่อนว่ากำลังถูกหลอกลวงให้ปรึกษาเจ้าหน้าที่ตำรวจพื้นที่ใกล้บ้านและลงบันทึกประจำวันไว้หรือหากท่านใดพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาสามารถเดินทางมาปรึกษาตนเองได้ที่บริษัทแดงเจริญสแตนเลสอยุธยาจำกัดตำบลปากกรานอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา